สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้สาวปุ้นนำเสนอเมนู แมงกะพรุนหัวกระสุนพี่น้อง ป๊าด พู้นน่ะ แมงกะพรุนหัวกระสุนตัวใหญ่ๆ ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง พู้นน่ะ ถ่ายรูปก่อน ป๊าด ตัวใหญ่คักพี่น้อง กำลังเป็นกระแส อยู่ตอนนี้ แมงกะพรุนหัวกระสุน มาจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ ผักแกล้มผักกับสาวปุ้น ตามที่เห็นเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บนำกันกับสาวปุ้นจ้ะ จัดไปเลยตัวใหญ่ๆเอฟๆ ป๊าด สาวปุ้น พี่น้อง เบิ่ง ตัวใหญ่ๆ โอ้ย พู้นน่ะ พี่น้อง พู้นน่ะ แมงกะพรุนตัวใหญ่ๆ สาวปุ้นยังบ่เคยกินเลยพี่น้อง ครั้งแรกสาวปุ้น มาจ้ะ แซ่บแซ่บนำกัน อืม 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 แซ่บ พี่น้อง แซ่บแซ่บ อืม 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 ตัวใหญ่ อืม คือใหญ่คักแท้ อืม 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 ฟังบ่ได้เลยพี่น้อง อืม อืม คุยแก้ว ด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ปลาแดก อืม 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 แซ่บ อืม กรอบ กรอบคัก กรอบคักแน่พี่น้อง อืม แซ่บ อืม เผ็ด มาเลยความเผ็ด อืม ยกให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ พู้นน่ะ อืม <coughs> สมัครเลยพี่น้อง แมงกะพรุน หัวกระสุน อืม ตัวใหญ่ๆเอฟๆ ป๊าด แซ่บๆนำกันกับสาวปุ้นพี่น้อง อืม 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 กรอบคัก อืม สองมือเลยจ้ะ อืม น้ำปลาแดกนัวๆ กับแมงกะพรุนกรอบๆ อืม กรอบคักกรอบแน่ เผ็ด อืม อืม แซ่บ เสียงหยำ มันเป็นเสียงหยำเลยพี่น้อง กรอบคัก สาวปุ้นเผ็ดคัก อืม คัก มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แม่พี่น้อง เผ็ดคัก กินน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ย เผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้อง แจ่วสาวปุ้นแบบ อื้อ คักแน่ ยาวต่อพี่น้อง อื้อ เทิงกินเทิงไห้ พี่น้อง อืม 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 กรอบ กรอบกว่าแมงกะพรุนจืดอีกพี่น้อง แมงกะพรุนหัวกระสุน ตัวใหญ่ๆเอฟๆตัวใหญ่คักแน่เนี่ย พี่น้อง อืม นี่ เป็นนั่น ราดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มปลาแดกสาวปุ้นเนี่ยพี่น้อง อืม พู้นน่ะ อืม อืม ต้องแต่เสียงหยำ เสียงหยำเลยพี่น้อง กรอบคัก ดึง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  อืม อืม สิ เด้งๆ พี่น้องเบิ่งไกลๆ อืม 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 กรอบคัก สิกิน กินสิบ่แรงเท่าอั่น เท่าแมงกะพรุนจืดพี่น้อง กรอบกว่า กลิ่นบ่แรงปาน แซ่บ สาวปุ้นเผ็ดคัก ขออนุญาตกินน้ำอีกก่อนพี่น้อง ป๊าด เผ็ดคักเผ็ดแน่ พู้นน่ะ พี่น้องเทิงไห้เทิงกิน เทิงแซ่บ อืม อืม กรอบคัก อืม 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 เทิงกินเทิงไห้พี่น้อง อืม แซ่บคัก ฟังเสียงหยำดีดีพี่น้อง กรุบกรุบกรุบ อืม กรุบ อืม อืม เทิงกินเทิงไห้พี่น้องมื้อนี้ แซ่บคักจ้ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวปุ้นกินแซ่บแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า